ก็คือ ป๊อปเนี่ยตรวจพบเชื้อโควิดค่ะ <laughs> ก่อนที่จะไปรับชมนะคะป๊อปนะคะก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะแล้วก็ คอยให้คำแนะนำป๊อปนะคะในการปรึกษาว่าป๊อปจะเข้าโรงพยาบาลที่ไหน รักษาที่ไหนหาที่ตรวจได้ที่ไหนนะคะแล้วก็แนะนำแล้วก็เฝ้าติดตาม follow อาการป๊อปตลอดเลยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวแล้วก็แฟนของป๊อปด้วยนะ <laughs> โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะก็ไปรับชมแล้วก็ไปติดตาม follow อาการป๊อปเลยดีกว่าเนาะโอเคไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Jenji Story ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะเห็นป๊อปเนี่ยแปลกๆไปหน่อยนะก็คือป๊อปนะคะไม่สบายค่ะแล้วป๊อปก็นอนอยู่โรงพยาบาลนะหน้าก็เลยอาจจะสดไม่ได้แต่งอะไรนิดนึงนะก็อย่าตกใจกันแล้วก็หากเสียงป๊อปหายไปหรือเสียงป๊อปเปลี่ยนไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็คือป๊อปเนี่ยตรวจพบเชื้อโควิดค่ะ <laughs> โอเคที่ป๊อปตัดสินใจอัดคลิปนี้นะคะก็คือจะมาเล่าเรื่องราวการติดโควิดของป๊อปแล้วก็การรักษาแล้วก็การกินอยู่แล้วก็แนะนำแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพบเชื้อเนี่ยจะทำยังไงจะติดต่อยังไงนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยเป็นว่าป๊อปขอเริ่มด้วยการที่ถ้าเกิดเราพบเชื้อติดโควิดเราควรจะทำยังไงก่อนดีกว่าเนาะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะพบเชื้อโควิด นะเหมือนแบบว่าเราแสดงอาการอะคือตอนนั้นนะที่ป๊อปรู้สึกว่าเอ้ยฉันตรวจ ATK ดีกว่าก็คือป๊อปมีอาการปวดหัว ก่อนปวดหัวแล้วก็เมื่อยล้าตัวมาก ก็เลยอ่ะนอนก่อนไม่เป็นอะไรพอเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะมันรู้สึกปวดหัว แล้วก็ล้าตัวแล้วก็ไอ มีเสมหะ แล้วก็แบบไอแบบแห้งๆอะเจ็บคออะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อชุดตรวจมาตรวจค่ะ ATK นะคะก็ขึ้น2ขีดแหละ ตอนนั้นก็แนะนำว่าโทรแจ้ง11 1330ก็ มีพี่เนี่ยค่ะพี่เจ้าหน้าที่1330นะคะเขาให้คำแนะนำว่า ไปตรวจผลแลบหรือยังคะ RT อะไรอะ RT CCPR อะไร RT CP CPRT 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 หรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยป๊อปก็บอกว่าอ๋อยังค่ะไม่รู้จะไปตรวจที่ไหน อะไรอย่างงี้คือหนูเห็นว่ามันขึ้น ATK 2ขีดอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้จะทำยังไงเขาก็แนะนำให้ไปตรวจแล้วเขาก็แนะนำสถานที่โรงพยาบาลที่เขารับตรวจแล้วเขาก็ขอชื่อ ขอ อะไรอะเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> นั่นแหละตอนตลกมาก ก็คือแบบขอชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะจัดหาเตียงไว้ให้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่ติดนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะจัดหาเตียงรออะไรเงี้ยพี่เขาก็แนะนำดีมาก เขาก็อาจแนะนำไปโรงพยาบาลนี้ไม่ตรวจนะ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วป๊อปเนี่ยบอกก่อนว่าป๊อปเป็นศิษย์ข้าราชการทหาร ป๊อปก็เลยกะว่าฉันจะไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แล้วคือป๊อปก็เลยเข้าไปในเว็บ ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็คือตอนนี้นะคะเขาไม่รับ walk in แล้วแต่ก่อนอะเขายังรับ walk in แต่ตอนนี้เขาแบบให้เข้าระบบแล้วเข้าระบบจองคิวอะไรแบบการตรวจ เสร็จปุ๊บป๊อปก็เข้าไปปรากฏว่าคือเหมือนรหัสบัตรประชาชนป๊อปมันขึ้นแบบอะไรของโปรแกรมคอมขึ้น error ป๊อปก็เลยอ่ะ โอเคที่นี่ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจแบบยังไงดีว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปลงทะเบียนของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก็กดลงทะเบียนตรวจ RT CPRT <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> นั่นแหละก็ลงทะเบียนปรากฏว่าได้วันที่25ตอนนั้นนะที่ป๊อปตรวจ ATK พบเชื้อคือวันที่20นะ20แล้วก็ลงทะเบียนได้เนี่ยวันที่25ซึ่งระยะเวลามันก็ค่อนข้างนานใช่ปะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่าคือคนเป็นเยอะซึ่งมันเป็นโรคระบาดอยู่นะมันก็ต้องแบบต่อคิวนานนิดหน่อยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือผลที่ทำงานคนที่ทำงานคนรอบข้างเราที่ใกล้ชิดกับเราอ่ะเขาก็ต้องการรู้ผลเร็วใช่ปะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่คือเข้าใจเขาว่ามันเป็นระบบนะ <laughs> ค่ะก็เลยแบบทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อแบบความสบายใจของเราด้วยแล้วก็ความใจของเพื่อนๆพี่ๆรอบข้างของเรา ก็เลยเฮ้ยโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเขารับ walk in ก็ walk in ไปวันรุ่งขึ้น ก็พอตรวจเสร็จปุ๊บก็กลับมากักตัวที่บ้านอะไรปกติพอวันที่22ก็มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลก็โทรแจ้งมานะคะว่าติดโควิดอะไรอย่างนี้ โอเคนั้นป๊อปก็แนะนำนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆว่าใดๆถ้าเพื่อนๆนะคะตรวจ ATK เจอขึ้น2ขีดนะคะก็แนะนำว่าให้โทร1330นะคะจะมีเจ้าหน้าที่พี่ๆคอยแนะนำเรานะคะเขาก็จะถามเรามีประกันไหมมีอะไรไหมมีที่รักษาไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เขาจะหาจัดหาเตียงให้อะไรอย่างนี้ต่อมาป๊อปก็จะมาเล่าอาการของตัวเองก่อนนะ ป๊อปเนี่ยแสดงอาการเนี่ยเมื่อวันที่19ใช่ปะ19ตอนเย็นในเย็นวันนั้นเนี่ยป๊อปไปปั่นจักรยานค่ะเพื่อนๆก็ประมาณ ตอนนั้นที่ป๊อปเริ่มรู้สึกอะ ประมาณ 2 ทุ่ม ตอนนั้นป๊อปก็ยังปั่นจักรยานอยู่เลยก็ปั่นระยะทางก็ไม่ได้ไกลนะเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมพอกลับมาห้องปุ๊บอะกลับมาที่ห้องพักเราอะแล้วก็เฮ้ยทำไมมันรู้สึกแบบปวดหัวมากตอนนั้นปวดหัวมาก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 เหมือนหัวจะระเบิดอะ แล้วก็เมื่อยตัวมากแบบมากมากมากอะเหมือนแบบอยากจะละลายตรงนั้นอะ <laughs> ก็เลยแบบอาบน้ำนอนเลย พอเช้าวันที่20ป๊อปก็อาการมันก็ดีขึ้นนะแต่มันก็ยังมีปวดหัวแล้วก็ล้าๆตัวหน่อย ตื่นมาก็เริ่มแบบเจ็บคอแล้วก็มีแบบไอบ้างนิดหน่อย ก็เลยฉันคงเป็นไข้ปกติมั้งฉันคงไม่สบายแบบปกติมั้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็อาบน้ำไปทำงานเพราะวันนั้นเป็นวันศุกร์ เพราะวันนั้นเป็นวันศุกร์20 มกราคมนะวันนั้นเป็นวันศุกร์ เสร็จปุ๊บ ก็อาบน้ำไปทำงานอะไรใช้ชีวิตเหมือนปกติทำงานปกติ พอตกบ่าย เริ่มรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็เริ่มไอมากขึ้น เจ็บคอมากขึ้น พอเวลาเรากลืนอะมันเหมือนมีอะไรมันบาดๆอะนึกออกปะ <coughs> ขอโทษค่ะอีกแล้ว แล้วมันเหมือนมีอะไรมันบาดๆ ก็เลยลองตรวจ ATK ดู เพราะอาการแม่งเหมือนนะ <laughs> อาการมันเหมือนนะ ก็เลยตรวจซื้อชุดตรวจ ATK มาดูก็ รอบแรกมันก็ขึ้น2ขีดอะ แต่ขีดที่2อะมันไม่ชัด ขีดที่2ไม่ชัด ก็เลยอ่ะซึ่งคงไม่เป็นหรอกมั้ง <laughs> อะไรอย่างงี้ ฉันก็ยังคิดอยู่อย่างนั้นนะ ก็คงไม่เป็นหรอกมั้ง ก็อ่ะทำตัวปกติ ก็กลับห้อง แล้วก็ถ่าย TikTok ดู ถ่าย TikTok ชอบดู TikTok ชาวบ้านเขา นั่นแหละอ่ะ ก็ถ่าย TikTok เสร็จปุ๊บมันมีคลิปนึงที่เขาแบบว่าเขาป่วยเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาตรวจชุด ATK อ่ะ มันขึ้น2ขีดไม่ชัดเหมือนกัน อาการเดียวกันเลย แล้วนี้ป๊อปก็เลยไล่อ่านคอมเมนต์เว้ย ป๊อปเชื่อว่าทุกคนอ่ะต้องไล่อ่านคอมเมนต์ ถ้าเกิดเจออะไรที่มันสนใจ หรือแบบว่าอะไรที่มันแบบ นั่นนะอ่ะโอเคตัดต่ออ่ะ ก็อ่านคอมเมนต์เขาบอกว่า เฮ้ย แม่งมีความเสี่ยงสูงนะ อะไรอย่างเงี้ย ลองซื้อชุดตรวจมาอีกรอบนึง อะไรอย่างงี้ แล้วก็คนเจ้าของคลิปอะ ผู้เจ้าของคลิปอะเขาก็บอกเดวิดว่า ตรวจรอบ2อะขึ้น ก็เลยทีนี้ก็เลยแบบ กลัวไง ไม่อยากติด ไม่เชื่อในตัวเอง ก็เลยแชทไปถามเพื่อน เพื่อนป๊อป ก็เลยเพื่อนป๊อปที่เป็นเภสัชนะคะ ก็ถามว่า เฮ้ยแก ฉันตรวจ ATK แล้วมันขึ้น2ขีด แต่มันขีดที่2มันไม่ชัดว่ะ จะติดไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ถามว่า แล้วอาการแกเป็นไงบ้าง ฉันก็ป๊อปก็บอกตามปกติ ก็ปวดหัวเจ็บคอไอมีเสมหะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเมื่อยๆตัวนิดหน่อย เพื่อนบอกว่า อาการมาเต็มเลย ซื้ออีกอันนึงมาตรวจนึงอีกรอบนึงก็ดีนะ อ่ะ ก็ไปซื้อที่ตรวจมา นั่นแหละค่ะ คือ2ขีดชัดเจน ตอนนั้นอะ ตอนที่ป๊อปตรวจรอบที่2อะ ก็คือแบบตอนเย็นแล้วก็คือแล้วล่ะ ก็ขึ้น2ขีด ป๊อปก็ตกใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็มันก็2ขีดแบบว่า2อันแล้วอะเนาะ ก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็ปรึกษาน้าก็ บอก เอ้ย โทร130 1330ก็โทร 1330 พี่เขาก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะคะ นั่นแหละ อาการก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อัปเดต follow อาการนะ ป๊อปก็
อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของป๊อปนะคะ แล้วป๊อปก็มีของตุนนิดหน่อยค่ะ อาหารการกิน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
วันที่1นะคะ อาการของป๊อปนะ ก็จะมีไอ มีเสมหะ แล้วก็มีน้ำมูกเจ็บคอนะคะ
อาหารมื้อแรกนะคะ ก็ผัดกะเพราหมูนะคะ แกงจืด แตงโม แล้วก็ยาค่ะ
วันที่2ก็จะมีอาหารเช้า ยาเช้ากลางวันแล้วก็ยาเย็นนะคะ อาการของป๊อปวันนี้นะ วันที่2ก็ ยังไอแล้วก็มีเสมหะเจ็บคอมีน้ำมูกอยู่นะคะ แต่ป๊อปก็ การหายใจของป๊อปก็เริ่มแน่นๆแล้วนะ อ่านปะเขามาเข้าเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็มาเจาะเลือดป๊อปนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเชื้อลงปอดหรืออะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคุณหมอโทรมาบอกนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มีคุณหมอก็โทรมา follow อาการ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเชื้อก็ไม่น่าจะลงปอดนะ โอเค
อาหารเช้าของป๊อปนะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มหมูค่ะ แล้วก็มีขนมปังเนยน้ำตาล แล้วก็โอวัลตินค่ะ อาหารกลางวันก็จะเป็นผัดซีอิ๊วหมู มีสาคู แล้วก็ยาลดน้ำมูกค่ะ อาหารเย็นก็มีข้าวหมูทอด เต้าเจี้ยว แตงโม แล้วก็ยาค่ะ
วันที่3แล้วนะคะ วันที่3อาการก็จะเหมือนวันที่2ก็อาการก็ ไอมีเสมหะยังมีน้ำมูกแล้วก็เจ็บคออยู่นะ แต่ก็ได้รับข่าวร้ายจากคุณหมอ เหมือนกัน ก็คือเชื้อลงปอดป๊อปกินปอดไปประมาณ 10-12% แล้ว ก็จากที่อาการเมื่อวานก็ที่ว่ารู้สึกแน่นๆหน้าอกเราก็คือแบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ป๊อปก็จะสู้กับโรคร้ายให้ได้นะ ยาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็คุณหมอก็เพิ่มยาแก้อักเสบมาให้นะคะในรอบนี้ค่ะ
อาหารเช้าของป๊อปก็จะเป็นข้าวต้มหมู ขนมปังเนยน้ำตาล แล้วก็โอวัลติน แล้วก็มียาตอนเช้านะคะ อาหารกลางวันของป๊อปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวยำไก่แซ่บ แล้วก็มีแกงจืด แล้วก็มีขนมนะคะ แล้วก็มียาค่ะ มื้อเย็นนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานแกงจืด แล้วก็แอปเปิลค่ะ
อาการวันที่4แล้วนะคะ <coughs> วันที่4ก็ยังมีไออยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ค่อยเจ็บคอเท่าไหร่แล้ว ทำอะไรก็ยังเหนื่อยๆอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับใส่ท่อออกซิเจนหรอก ยังแข็งแรงดีนะจ๊ะ ก็ยังหายใจแน่นๆ มีอาการเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ ก็ไอน้ำมูกก็ เริ่มลดลงแล้วนะคะ ก็ บอกเลยว่า วันนี้คือป๊อปสังเกตตัวเองนะ ป๊อปจะมานอนเยอะก็คือแบบวันที่3กับวันที่4ก็คือวันเนี้ยเมื่อวานกับวันเนี้ยป๊อปรู้สึกว่า ป๊อปเริ่มนอนเยอะขึ้น หรือมันเป็นเพราะว่าเชนที่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs>
อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มขนมปังเนยน้ำตาล แล้วก็มียานะคะ อาหารกลางวันของป๊อปนะคะ ก็จะมีผัดมักกะโรนี ขนมปังไส้กรอก ไวตามิล ขนมหวานค่ะ อาหารเย็นก็จะเป็นลาบไก่ ไข่พะโล้ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ยาตอนเย็นค่ะ
วันนี้ก็วันที่5แล้วนะคะ ในการรักษาตัวเนาะ ก็ได้รับข่าวจากคุณหมอ หมอก็ บอกว่าอาการมันเหมือนยังไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็เลย เปลี่ยนจากการให้ยาทานนะคะ ก็มาให้ยาทาง เส้นเลือดด้วย เหมือนอาการยังไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดอะค่ะ จากครั้งแรกนะคะ ที่หมอบอกว่าจะเอ็กซเรย์ปอดอีกทีหนึ่งก็คือ วันที่27ใช่ปะ วันนี้ก็วันที่26 หมอก็เลยเลื่อนเอ็กซเรย์ให้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ เจาะเลือดวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ก็ หมอก็ยังไม่ได้โทรแจ้ง ผลเอ็กซเรย์นะคะ หมอยังไม่ได้โทรแจ้งค่ะ ก็น่าจะโทรแจ้งในวันพรุ่งนี้มั้ง เนาะ อาการวันนี้ก็ ไม่ค่อยเจ็บคอเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเจ็บคอแล้ว แต่ก็ยังมีไอ มีเสมหะอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีน้ำมูกมีจามบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ อาการคร่าวๆก็มีเท่านี้ค่ะ ส่วนอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ
อาหารเช้าก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นขนมปังไส้แฮมนะคะ กลางวันเป็นราดหน้าไก่เส้นใหญ่ค่ะ แล้วก็มีน้ำขิง ขนมหวานก็จะมีถั่วเขียว แล้วก็เค้กกล้วยหอมค่ะ แล้วก็มียาลดน้ำมูกด้วยนะคะ อาหารเย็นก็จะเป็นผัดลูกชิ้นหน่อไม้ แกงจืด แล้วก็ผลไม้ แล้วก็มียาตอนเย็นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่6แล้วนะ อาการของปอวันนี้นะคะ ก็ยังไออยู่นะคะ ไอมีเสมหะอยู่ค่ะ รวมๆแล้วอาการปอก็ดีขึ้นนะ หายใจก็โอเคขึ้นค่ะ ก็ยังมีเหนื่อยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะ อาการก็ประมาณนี้ค่ะ
อาหารเช้าเป็นขนมปังปิ้ง ไข่ดาว แฮม ไส้กรอก ซอส เนย แล้วก็โอวัลตินค่ะ กลางวันเป็นข้าวหมูตุ๋นแกงจืดเต้าหู้นะคะ ขนมก็จะมีขนมกะทิค่ะ ยำโลน้ำผลไม้ค่ะ อาหารเย็นก็จะเป็นข้าวไข่เจียวแกงส้มนะคะ แล้วก็มีแตงโมแล้วก็ยาค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่7แล้วนะคะ วันที่7อาการของป๊อปนะคะ ก็ยังมีไออยู่นะ ยังมีไออยู่นิดหน่อย แต่ก็ ไม่ได้เจ็บคอ แล้วก็ไม่มีเสมหะแล้วนะคะ อาการรวมๆก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มหมูขนมปังเนยน้ำตาลแล้วก็โอวัลตินค่ะ แล้วก็มียาตอน วันเป็นข้าวผัดกุนเชียงแกงจืดขนมกะทินะคะ แล้วก็มีซาลาเปาแล้วก็นมสดค่ะ มื้อเย็นเป็นแกงเขียวหวานหมูทอดแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็มียาตอนเย็นค่ะ
วันนี้วันที่ 8 แล้วทุกคนป๊อปใกล้ได้กลับบ้านแล้ว คุณหมอบอกว่าเป้าหมายการรักษาของป๊อปก็อยู่ที่ 10 วันนะคะเพื่อนๆดีใจมากๆเลย วันนี้อาการป๊อปนะคะก็ดีขึ้นค่ะ ก็ยังมีไออยู่นิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ การรักษานะคะก็จะเป็นยาประมาณนี้เลยแล้วก็ข้าวอาหารการกินก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
มื้อเช้าเป็นข้าวต้มขนมปังเนยน้ำตาลแล้วก็โอวัลตินค่ะ
อาหารกลางวันวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เส้นหมี่แล้วก็ขนมสาคูและอันนี้ก็เป็นยาค่ะ
อาหารเย็นวันนี้ค่ะข้าวผัดกะเพราหมู แกงจืด แตงโม แล้วก็ยาตอนเย็นหลังอาหารค่ะ
วันนี้ก็วันที่ 9 แล้วนะคะ อาการป๊อปก็เริ่มปกติแล้วนะคะ ก็ยังมีไออยู่นิดนึงนะ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วเย้ อาหารก็ประมาณนี้นะเหมือนเดิมเลย
อาหารเช้าในวันนี้นะคะ เป็นข้าวต้มปลา ขนมปังปิ้งเนยน้ำตาล แล้วก็ยา แล้วก็มีโอวัลตินค่ะ อาหารกลางวันวันนี้ค่ะ ข้าวขาหมู แกงจืดสาหร่าย ถั่วเขียว คุกกี้ แล้วก็ยาหลังอาหารกลางวันค่ะ มื้อเย็นเป็นข้าวปลาทอดนะคะ แล้วก็มีแกงเทโพ แตงโม แล้วก็ยาหลังอาหารตอนเย็นค่ะ
วันที่ 10 แล้ว วันนี้ป๊อปก็กลับบ้านแล้วนะคะคุณหมอก็ให้ยาไปทานต่อที่บ้านนะ แค่นั้นแหละ ยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ติดตามถาม follow อาการตลอดเลย ขอบคุณนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
อาหารเช้าวันนี้ค่ะข้าวต้มหมูกุ้ง ขนมปังปิ้งเนยน้ำตาล แล้วก็ยาหลังอาหาร แล้วก็มีนมไวตามิลค์ค่ะ